ครั้งนี้ก็คือเจ้าภาพใหญ่กี่ก็มันบานโม
นี่
នៅ ស្រុកឲ្យ
แต่บานบานโมไง
กินบาน
ស្រួល
มุนก็ว่าแต่ไง
มัวกินมัวไงมุนก็
ไงในบานแกบุญก็คอย
ไงนี่ก็เดล
ทางคุณแม่เราก็กินดันรับบุญกุศลของเด้อวัน
กุนเจ้า เดลมันชุกมีเลือบเราปรับก็นี่กี่มวย
บานในระดาวันนุ่น
เราหูตามเดลสัญญาตุ
ทำราคา กัดกบันรับอันโชคบันพัวฟังเออบาดเก็บกับเพื่อนเลยเนี่ยแต่ถ้าเธอสารามตันรุยกัดกับทางโทรมอระไงดิเนี่ยป่ะ
ปอล ก็จองเธอ រួចធំ រងៃទេ
โทรมอระไงป่ะ
เจ้าภาพ
ความเป็นห่วงเราเลยกัดโทร
ចង់ ធ្វើរួចខ្លាច
ห่วง
ตันรุย
មិនរួចចេណា
បាទ
បាទ ធំរងៃ ប្រាប់ថាអឺមិនរួច អើរួចថ្ងៃនេះ ហើយ
ហ្នឹង ដែល ដែល បន់ទុក ក៏យ៉ាងថា
បាទពីព្រឹកក៏ធំហ្មងបាទ มาทุกวัน
โอเคโทร
ครับ
បាទទុក
มาเซนหมอนี่
ប្រាប់ បាទ នៅត្រេនតិចក៏អុយគេឈប់សិនយូរចេញតិចរួចត្រេន ท้าย ทาตาปังสาธุ สาธุ สาพังอปรตังกมัตเมปันเต อุกาสัทวารตเยเมปันเตครับบานเลิงบานนี่กปูอาลาทูเรา
อันนี้เป็นตุก ขอสมาลาโทษออกกำไมมีขอเรียนเชิญเนาะกำไมที่สร้างคนมึงเจ้าแต่การเธอสาราเอากำไมนี่
คุณเจ้าบานมัวสร้าง នៅตื้อตุก็ โอ้ยเมียนแต่ความสุขความเจริญน้องออกเนี่ยเมียนแต่ความปลอดภัย
อืม ហ្នឹងហើយ នេះ គេ ស្ដី
ច្រើនមានតែความปลอดภัย
เจียละเดล
เรียบ ឲ្យលោក เอาឲ្យ
ออยบานโท
คุณเจ้ามา
โชคឲ្យ លៀប
ช่วย
ชุนมุนกระเซน
កូនចៅ
ดูแลปกปักรักษาเธอในโชค
กระบาลชูก็ ถ้าอ้อย
ลาภเอาจุพองก่อน
ดูเอาอ้อยชูอ้อยเรียบก็ปรับอ้อยบานชูบานเรียบไปสเนกยวก็ตู้ถ้าเราถ้า
อืม និយាយ ត្រូវ
จอง
บานหกประตู
บานก็ตู้ก็บานก็ตู้สไง
บานรถใบเลย
งวดนี้บานบานใบตู้สไง
บานใบตู้
บานใบตู้
បី ហើយ
บานใบตู้
មក មក ក្រោយ
งวดก็แลกปีตู้
ពីរថ្ងៃនេះបី
ងត់ នេះបី តួ
งวดนี้ใบ
មកក្រោយប្រាំមួយ
กรอยโชคทุ่มเลยสเนก
เรามวยสะดวกสบาย
อันนี้ตุยตุยงวดทุ่มงวดนี้บานใบตู้งวดกรอยบานอะทมทุ่มมั่วเหลา
บอยจำจำเด้อเรา
ตรองตรอง
ควรเจ้ามันบานข้อสัญญาเต้เมื่อทำบานอ้อยนี่ต้อง
อย่าเตะดันบาน
គេមិន
บาน
បានបី
มัวก็
โหต้องครูก็บ้าน
តួ លោកឲ្យ
ปรับ
ต้องครู
ឲ្យបី តួ
ก็อ้อยหุดต้องคลุนเป็น
เลยเนี่ยบ้าง
ងត់នេះ
เต้น
บ้าน
เออต่อโตก็ซุ่มใบตู้ไอ้งวดนี่
សា ធុ លោកឲ្យ អើយ ឲ្យកូន ចៅបី
อืม
อย่านาก็ซุ่มเราใบตู้งวด
តួលើ ងត់នេះ
อ้อยเอาบาโชอ้อยกระนำโชอ้อยคูณอ้อยเจ้าบ้าน
นี้ บาน
លោកឲ្យ
ทุกเนี่ย
มัว
ឲ្យឈោ ឲ្យ
ฟังเด้
สร้าง
លៀប
อบาเดินมา
บอนเตรละอ้อแจ้นี่บานละอ้อปะเนี่ยก็ละอ้อไอ้นั่นหรอ
ที่บ้านโมสร้าง ที่หกทุน ช่วยการสร้างศาลานี้ឡើងមកเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ
มันไปกวงใครกรมมุ้ย
បានលោក ឲ្យនៅក៏ មើលស្អាត ឡើង
องค์ดำพระเนสุ
สะอาดละอ้อ
องค์ดำนี่
จะให้สองตัว
បានតាំងបី តួបាន តាំង
เข้าฝันเหรอคะ
เข้าฝัน
រង្វាន់ធំ
โอ้
ไม่เห็นเลขนะ
ទេ កូនចៅអ
ไม่
បាទ
ើ យលោក
อุ๊ยมาเข้า
เห็นเลข
ទូ
ฝันยังไง
ใกล้สว่างอ่ะเข้าฝัน
เข้าฝันแบบไหนผู้ใหญ่
เพราะว่าเด็กน้อยน่ะเอาหมูหมูตัวใหญ่เลยหมูดำน่ะ
បាទ
เหมือนหมูป่าน่ะ
อืม
ให้เอาเอามาแล้วให้ผมขึ้นไปนั่งกี่แล้วก็
មកស
พอผมขึ้นไปนั่งปุ๊บก็บอกเลยสองเจ็ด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 มันเข้าหูเลยนะ
โอ้ <chuckles> สุดยอดเลย
ครับ ก็เลยได้เลย ลุงก็ได้พี่ทางนี้ก็ได้
อ๋อ
ครับได้หลายคนอยู่
อืม ហើយកាន់ ដែរគុណ
ค่ะ
ครับ
มาบอกเลย
ครับ
สุดยอด
ครับบอกตัวเดียวเองครับ สองตัว
มามาสร้างนะคะได้โชคจริง
ครับเรามาสร้างให้
ๆ
ไม่ได้เยอะ
เลยว่าง อ่างวดนี้ขอสามตัว
วันนี้
จะขึ้นมาขอท่านอีก
ตัว
ต่อไปมานอนสบายแล้วเนี่ยผู้ใหญ่
ลูกเอาเอาใบตู้ให้
สบายเลย
ยูทูบลูกเอาใบตู้ไอ้
เออถ้าใบตู้งวดนี้
นะโซลาร์เซลล์
ไฟถึงด้วยเหรอ อ๋อ โซลาร์เซลล์
เออโซลาร์เซลล์เอามาแล้ว
โซลาร์เซลล์
อ๋อ มีโซลาร์เซลล์แล้ว
แม่ก็ให้มาแล้ว
อ๋อ แม่เขาให้มา
เจ้าของผ้าเจ้าของเจ้าผ้าใหญ่นะ
อ๋อ เจ้าภาพใหญ่ให้โซลาร์เซลล์มาแล้ว
ภาพก็ให้มาอยู่ในรถแหละครับจะให้เขามาติดตรงนี้แหละ
อ๋อ ต่อไปก็มีไฟ
ครับมีไฟพร้อมเลยทีเนี้ย
สวย
ไปไปซื้อหัวหมูแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นมาเส้นนะ
ไปสั่ง โทรสั่งเขาถึง
อ๋อ
เออ
อ๋อโทรสั่งหัวหมู
ตกตกกลางคืนเขาก็พูดออกมาเลย
ตอนที่ที่มาบวงสรวงวันนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ ทีนี้เขาไปเข้าฝันของ น้ำหมวยก็ว่าเขาไม่อยากกินอ่ะหัวหมูก็อยากกินเป็นตัว
เป็นตัว
อ๋อ อยากกินเป็นตัวเลย
ครับก็เลยวันนั้นที่มานอนว่าขอโชคขอลาภต่อไปจะให้เป็นตัวนี่แหละก็ให้
ครับอ่า
ก็เลยถูกมาบอกเลยเจ็ดสองเจ็ดสองโอ้
ครับ บอก ครับตัวเดียวเอง
สองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด
ครับตัวเดียว
อืม
ก็เลย มาให้ท่านตามที่
ค่ะ ให้สองตัวเลยเนาะ
ได้ครับ งวดนี้จะขอสาม
สามบอก อ๋อ อ๋อ สามตัวขอสามตัว
ครับ
หมดนี่กำใบตู้ไอ้ลูกเอาพักไอ้แป้แป้อย่างก็เฮ้ยมาเฮ้ยนี่
มายังกับงวดงเฮ้ยจะนา
อ่า
มาให้
เลยนะคะปูกระเบื้องอันนี้เพิ่งปูกระเบื้องเนาะ
เหมือนกัน เมื่อวานมาปูกระเบื้อง
วันนั้นยังไม่มี
ปูเมื่อวาน
ปูเมื่อวาน
ครับเพิ่งปูเมื่อวาน
แล้วยังไงนะคะผู้ใหญ่
ยังไง
ไม่ไม่มีนะมันขึ้นเหมือนกับสีจุดนี้เลยมันเป็นเลขเลยครับหนึ่งเจ็ดตรงนี้เลยเมื่อวาน
เลขอะไรนะ
หนึ่งเจ็ดครับชัก
หนึ่งเจ็ด
เหมือนเขียนไว้เลยนะเมื่อวาน เนี่ยขึ้นตรงนี้เลย
ขึ้นหนึ่งเจ็ด
จนผมเอาเอามือให้เบสอธิมาทำด้วยเบสนี่หวยก็หวยอีกแล้วหนึ่งเจ็ดตัว
หนึ่งเจ็ด
เขียนหนึ่งเจ็ดเลยนะเหมือนเขียนไว้เลยนะตรงนี้
สี่เลย
ผู้ใหญ่เนาะมีโชคกับ
ครับ เมื่อวาน
องค์ดำตลอดเลยนะคะ
อืมอืมอืมสี่รอบ
ก็ อะไรนะทางนู้น รอยพระพุทธบาทเนาะอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
ท่านบอกว่าสมัยก่อนมาสร้างบันไดได้โชคทุกงวด รอบนี้ก็มาสร้างก็
อ๋อดอดดอดอีกทูบเนาะ
มานอนนะคะ มาเข้าฝันเลย สองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดนะคะ แล้วท่านบอกว่าอยากอยาก กินหมูเป็นตัวนะคะ อยากได้หมูเป็นตัว ก็ท่านผู้ใหญ่แล้วก็คนที่มีโชคก็ มาตามสัญญานะคะ ถวายหมูสามตัว
จับจับพระเจ้าเจ้าเอียงตะพูกกี่น้อง
โอ้ยโชคดีแท้ได้ได้วันนั้นก็ขึ้นมานอนเหรอคะที่ว่ามาเข้าฝันสองเจ็ดสองเจ็ด
จ้ะขึ้นมานอน จ้ะ แต่พี่ฝันเห็นรถไอ้นั่นแหละหมายเลขทะเบียนสามเจ็ดแปดสองน่ะ
อ๋อ
ฝันว่ามัน มันวิ่งไปชนต้นไม้ โดยตนเองไม่มีคนขับด้วย
ค่ะ
ไม่มีคนขับนะมันวิ่งไปชนต้นไม้ชนแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็วิ่งไปชนอีกสองครั้ง
แต่รถทะเบียนเจ็ดสอง
สามเจ็ดแปดสอง
สามเจ็ดแปดสอง
แต่ว่ามันอยู่ในเลขทั้งทั้งหมดทีนี้มันมันชน
ถ้าวินก็เข้าหมดเลย
เขาวิ่งไปชนสองครั้งก็เลยตื่น
ตีเป็นสอง
ตื่นมาก็ตีเป็นเจ็ดสองเพราะว่า
เจ็ดสอง
ภาษาพื้นบ้านเราก็ต้องตีเป็นเจ็ดสองได้แค่อย่างเดียว
โอ้สุดยอด
ก็บอกพี่ใหญ่ว่าเลขมันจะมาเจ็ดสองเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝันว่ารถคันนี้ มันมันไปเองไปชนต้นไม้จนกระเด็นทั้งสองครั้งน่ะ อืมนั่นแหละก็ตื่นเลย
อืม
ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าโอ้ยผมฝันว่ารถของผมชนต้นไม้ ทั้งสองครั้งไม่มีใครขับเลย มันไปเอง
ค่ะ
นั่นก็ผมก็ตีเป็นสองเจ็ด พอพี่ใหญ่ อ่าเขาก็เล่าให้ฟัง
เห็นไหม เห็นไหม ต้องให้ระดับเซียนดูก่อน พี่ดูสิ
อืมเป็น ไม่ถ้าตัวนั้นน่ะตัวตัวนั้น
ตัวไหน
เหมือนอะไรมันมันมันเดี๋ยวที่ยังไม่ ยังไม่ชัด อะไรชี้นะ
ขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านนะคะที่ร่วมสร้างด้วยกันวันนี้ก็มาขอโชคนะคะที่รอยพระพุทธบาท ท่านผู้ชมก็ลองมองดูนะคะว่าเห็นเลขอะไรหากเห็นก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ ครั้งก่อนท่านผู้ใหญ่ขึ้นมานอนวันที่สามสิบก็มีเด็กนะคะขี่หมูหมูป่านะคะแล้วบอกใส่หูนะคะสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดก็เลยมีโชควันนี้ ผู้โชคดีก็เลยขึ้นมา เส้นไหว้นะคะ
อืมอืม
ท่านผู้ชมแอดมินเห็นเป็นหนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้านะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรชัดมากอะ
แต่ข้างหลังห้าอยู่แล้ว
หนึ่งห้าเนี่ยห้าใหญ่มาก
แต่พี่มองไม่เห็นข้างหน้าเห็นเจ็ดห้า
อ๋อเจ็ดห้าใช่ไหมอ๋อ
จ้ะเป็นจะเป็นเจ็ดห้าเลยนะ
ถ้าแบบนี้คือเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ไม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 ่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู ไหน เอาเอากล้อง
ตกลงเป็นเจ็ดใช่ไหมเจ็ดหกเหรอคะ
เจ็ดเจ็ดหก ตัวนี้ห้า ตัวนี้หกว่าตัวนี้เจ็ด ตัวนี้ห้า
เจ็ด
เจ็ดห้าเนี่ย
เจ็ดห้า
จ้า
เห็นชนกัน
จ้ามันคือในในในสายตานะในสายตาจะเห็นเจ็ดห้า
ขอสามตัวตรงๆเลยเหรอ
เส้นไหว้ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมคาดว่าจะได้ตัวเลขเด็ดๆนะครับก็อย่าลืมมาร่วมบุญนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถามผู้ใหญ่ว่าจะน่าจะมีสร้ อยู่ให้เสร็จนะครับ แล้วพอผู้ใหญ่ยื่นหนึ่งนะ อย่างนี้ก็ได้ เอาในการอยากจะได้ต้องถือเยอะ สัมภาษณ์ยังถ่ายสัมภาษณ์ยัง สัมภาษณ์เลยครับ ผ่านมาเนี่ย ผู้ใหญ่เห็นพระ
ขึ้นมาเออขอโชคขอลาภกับท่านนะครับพอดี มานอนอยู่ศาล ท่าน
ของท่านปรากฏว่า ก็สว่างนะครับ นอน
ครับเอาหมู ตัวใหญ่นะครับหมูเป็นๆหน่อย คิดเลยครับ
ไม่ออกแน่นอนครับเพราะว่าเจอกันแล้วบอกก่อนแล้วพูดเลยคนลุกเลยว่าครับสองเจ็ดสองเจ็ดนะครับอ๋อแต่ว่าวันหวยออกพอดีวันนั้น
ครับผม ครับ
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่อยู่วันนั้นนะครับหลวงปู่ให้
ย้ายมาทางในบ้านเขาก็ได้เพราะว่าตัวเดียว
ใจที่ไม่ได้
เพื่อเพราะว่า
ครับแล้วงวดนี้ที่ที่ได้ตัวไหนครับผู้ใหญ่ครับได้เลย
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่แล้วมาขออีก
สองเจ็ด
โอ้ได้สามตัวเหรอ
สามตัวนี่เลขข้างล่างอ่ะหนึ่งเห็นเห็นเป็นมันเหมือนเลขเจ็ดแต่มันเป็นเลขหนึ่งนี่แปดหนึ่งแปดแต่เรามองเห็นเป็นเจ็ดแปด
อืม แต่พี่ได้ตลอดเลยตอนนั้นไปถวายชุดตอนนี้เขาอยากได้รองเท้าเจ้าแม่ตะเคียน
ใช่ เออ
อุ้ยชัดมากเลยเนอนเลข
ชัด
ได้สามตัวเลยนะคะ
ได้สามตัวแต่แต่เราไม่ได้ซื้อสามตัวไงเราซื้อแต่สองตัว
ได้สามตัว ขอหวยจากเจ้าแม่ตะเคียนขอยังไงให้ได้โชคพี่
โอ้โหมันแล้วแต่ดวงของใครของมัน
อธิษฐานยังไงบอกหน่อย
ก็ขอธรรมดาเรานั่นแหละ
ไก่เต็มเนินสี่ร้อยไก่เต็มเนินสี่ร้อยเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเป็นหัวอานอ่ะเขาอยากได้เป็นตัว
อืม
ขอเป็นตัวได้ไหมแต่เราก็ว่าเออได้ขอให้มีโชคก่อนเราก็ว่าอย่างนี้
เขามาบอกแบบไหนพี่ในความฝัน
ก็เดินมาเหมือนคนแก่บอกมาเหมือนเรานั่งอยู่บนบ้านแล้วเขาก็เดินมาอย่างนี้นะ
อืมบอกว่าเขาไม่เอาหัวหมูเขาขอหมูเป็นตัวเลย
อืม อืมเอาขอเป็นตัวได้ไหมอ่ะเอามาทำไมหัวหมูเขาว่าอย่างนี้
อืม
เราก็บอกว่าอุ้ยก็ไม่บอกล่วงหน้าเนาะถ้าบอกล่วงหน้าก็พอจะได้อยู่แต่ถ้าเพราะเราเราสั่งไม่ได้แล้วเราเพราะมันหาไม่ได้แล้วมันจุกะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอวันหลังมีโชคก่อนจะให้เป็นตัวเราก็ว่าอย่างนี้ต่อไปก็จะเอามาให้เป็นตัวนั่นแหละถ้ามีเราก็ว่าอย่างนี้ถ้ามีโชค วันนี้ก็ขอโชคใหญ่ไง
อืม
วันนี้ขอโชคใหญ่
แต่พี่เขาที่เห็นไก่ทั้งหมดเป็นของพี่เขาทั้งหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ผู้โชคดีจริงๆที่นั่งข้างๆแต่ท่านไม่ให้แอดมินถ่ายท่านนะคะ แต่ท่านโชคดีจริงๆแล้วงวดนี้ท่านก็ถูกอีกนะคะ ถูกอีกเจ็ดสองเนาะ
สอง
เจ็ดสองเห็นเจ้าแม่ตะเคียนสามตัวเลยนะ <laughs> สามตัวก็
สามตัวกับสองตัวไงให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้โหเดี๋ยววันหลังเราต้องไป <laughs>
ไป จะไปวันพระอยู่
จะไปวันพระใช่ไหมกี่โมงอ่ะ
วันอังคารอ่ะ หกโมง
หกโมงเช้า
หกโมงเย็นสิ
อ๋อเหรอ
เราไปเอาตอนเย็น
อ๋อเอาตอนเย็น
พอดีมีพระสามรูปมั้งอยู่ที่วัด
อืม
สามรูป
แล้วก็
ตรงนั้นเขาแม่นมาก
เนาะ
อืมแม่น
ไปได้หลายรอบ
ใช่ ถ้าคนถ้าไปแล้วทุกคนมีโชคนะ
โอ้นี่ได้สองงวดแล้วนะผู้ใหญ่
ครับสองงวดงวดก่อนตรงๆเลยนะผมบอก
งวดก่อนห้าหกตรงๆเลย
ห้าหกเนี่ยถามเลยนี่นี่นี่
เห็นตรงไหนเห็นตรงไหน
มันมาอยู่ ไม่ผมไปเลยไอ้เขียดตะปาดมันตกมาได้ยังไงมันไม่มีเนี่ยนะมันอย่างนี้นะ
ตกใส่ผู้ใหญ่
ครับ
อ๋อ
ตัวขนาดนี้นะ
อ๋อ
แล้วผู้ใหญ่ตียังไงเป็นห้าหก
ห้าหกหัวห้าหัวหกไง
ผู้ใหญ่เก่งเนาะตี
ไม่รู้เลย
อ่าเขาก็ตีอย่างนั้นตัว
ครับหัวห้าหัวหกก็เลยผมบอกว่าห้าหกห้าหกเนี่ยถามเลยเนี่ย
สุดยอด
อืม
ผู้ใหญ่งั้นตีความฝันให้หญิงหน่อย เมื่อคืนก่อนที่หญิงจะมาเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยแหละหญิงฝันว่าหญิงอ่ะ มีหมูเต็มไปหมดเลย ที่เขาทำอะไรไม่รู้แล้วหญิงอ่ะกินหมูดิบอ่ะ กินหมูดิบ แล้วหญิงก็ไปตรงตู้นั้นเห็นของถือเหมือนซาลาเปาขนมปังเนี่ยแหละถือมาว่าจะไปมาเส้นไหว้กับผู้ใหญ่ถือไปถือมากลายเป็นหัวหมู
ก็นี่ไงจะได้ขึ้นมาเนินไง
สรุปแล้วได้ขึ้นมาเนิน
อืม
ได้ขึ้นมาเนิน
อ๋อรู้แล้ว
ฮะ
กินหมูดิบใช่ไหม
อ่า
เขาบอกต้องไปถ่ายพยาธินะ
<laughs> ผู้ใหญ่ตีความฝันให้หน่อย
พยาธิเยอะผอมมากเลยใช่ไหม
เออ <chuckles> ใช่
เนอะ ผอมเกินอ่ะพยาธิ
ผอมเกินนะ
โอ้ตอนนี้อ้วนขึ้นนะเนี่ยรู้สึกเลยถ้าฝันแบบนี้จะมีโชค
ไม่ได้ขึ้นเลย ใช่จะมีโชค แต่จะมีโชคแบบไหนนะไม่รู้แต่จะมีโชค
เราไม่รู้เนาะอ๋อ
ครับ
สาธุสาธุขอพระองค์ดำเนาะให้โชคให้หลานลูกหลานขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านผู้ใจบุญเนาะที่มาร่วมกันสร้างตอนนี้
ครับ ครับที่มารวมกันสร้างจน
เสร็จแล้วยังท่านผู้ใหญ่
เสร็จแล้วครับก็เหลืออยู่ตรงบันไดที่เดียวที่
ยังยังเหลือกันสาดอยู่
นิดหน่อย
เจ้าภาพเขาต้องการก็คือเขาต้องการทำไอ้หลังคาบันไดไม่ให้
เหลือ
อ๋อ
ลื่น
อ๋อครับทำเป็น
อ๋อจะทำกันสาดตรงหลังคาก็
ครับ
เป็นโครงทำ
คือยังไม่เสร็จเนาะตอนนี้
ครับใช่
หลังคาครอบบันได
ใช่
อืมเข้าบันได
ผมบอกว่าเขาต้องการทำอย่างนี้เวลาขึ้นมา
ก็คือยังยังไม่เสร็จสรุปแล้วท่านผู้ชม
อืม
เวลาฝนเวลาอะไรมันจะไม่ลื่น
เออก็ใคร
ยังเหลือ หลังคาเนาะ
ใครต้องการก็
ครับ
ค่ะ
ต้องการ
ท่านใดที่ประสงค์จะร่วมมาสร้าง
แล้วก็กันสาดฝั่ง
อ๋อ
ก็
นี้ด้วยไง
ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะท่านผู้ใหญ่
ฝั่งนี้ยังไม่
ใช่ครับผมเดี๋ยวตรงนี้
ก็เหลือทำกันสาดบางตรงบันไดเพื่อให้ไม่ลื่นเนาะ
ครับผม
เออกันลื่น
ก็เสร็จแค่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้วันนั้นมาคือยังไม่มีกันสาดของพระองค์ดำ
นี่มันก็ไม่ยากหรอกโครงเหล็กขึ้น
ครับไม่มีครับ
กลัวเปียกฝนวันนี้ก็เพิ่มเติมให้หมดแล้วเนาะท่าน
ครับ เสร็จ
ยังไม่
ผู้ชม
เรียบร้อยครับ
ยังไม่หมด
ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเด้อยังไม่เสร็จ
อืม เหลือข้างล่าง มันเหมือนมีอีหยังบอกอะนะแต่ว่าคนบ่สนใจ
ทำไมตีหวยแม่นแท้
ผมผมยังไม่ถูกเลยวันนั้นก็เห็นเขาเห็นนี่อยู่ ไม่ได้ซื้อ
อ้าวเดี๋ยวนะคะ ย่างหมูหันให้ท่านนะคะ ผู้โชคดีนำมาถวายหมูสามตัวท่านบอกว่าหัวหมูไม่เอานะคะอยากได้หมูทั้งตัว
อยากได้เป็นตัว
เป็นคนแก่เนาะพี่เนาะ
ใช่อยากได้เป็นตัว
อยากได้เป็นตัว
หัวหมูไม่ต้องแล้วเอาเป็นตัวมาเลยเขาว่า
หัวหมูไม่ต้องเอาเป็นตัวผู้โชคดีนะคะคุณพี่ท่านก็นำมาถวายทั้งสามตัวเลยนะคะเดี๋ยวทำหมูหันนะคะ
ไอ้บอกดิเห็น ได้ถ่ายรูปไว้ไหมลูก
ไม่สนใจ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสามเฮาแล้วกัน
อะไรเนาะ
เหลือกันศาสตร์ลงบันไดนะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้
นี่หัวหน้าเพิ่นได้
เหมือนงูมากเลยนะคะท่านผู้ชม อุปกรณ์ก่อสร้าง
ติดหมดโม่เนาะ แต่หันเลย
เวลามันถึงวันจะออกมันจืดเด้ <laughs> จะจืดเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่คืออยากเอ่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทค่ะ ว่าตอนนั้นมีใครมาพบก่อนคะหรือว่ายังไงคะฝากเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะเท้าความ
ครับสวัสดีครับ ครับผมเรื่อง อารอยพระพุทธบาทนะครับ อ่าเป็นสถานที่ที่ผมเองนะครับมาอยู่อ่าในหมู่บ้านขยองก็มีอ่าปู่ย่าตายายนะครับว่า อ่าได้เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ไม่รู้ว่า อ่าหลายร้อยปีแล้วแหละที่อ่ามาอยู่ตั้งแต่ อ่าหมู่บ้านโคกกระไซซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเนินสี่ร้อยนะครับ อ่าตอนนั้นน่าจะร้อยกว่าปีนะครับแต่ปู่ย่าตายายตอนนั้นท่าน อ่า ยังเด็กท่านก็บอกว่าอ่ามีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับก็มีร่องรอยอยู่ครับ ก็ อ่าแต่ก่อนนั้นสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่อ่าชาวบ้านมากราบไหว้สักการะบูชาตลอดนะครับเนื่องจากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าไม่ว่าอ่าชาวบ้านจะมีปัญหาอะไรก็จะมาขอพรตรงนี้นะครับ อ่าซึ่งเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่าโดยเฉพาะพี่น้องแต่ก่อนนั้นอ่าเชื่อในเรื่องนี้มากนะครับ ก็มาอ่าเคารพสักการะตลอดนะครับ อ่าผมมาเองก็มีทางอ่าคุณปู่คุณย่านะครับอ่าท่านพามาดูว่าสถานที่ตรงนี้ อ่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ ผมก็เลยอ่าได้มาเห็นอ่าประมาณ น่าจะ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับได้มาเห็นตรงนี้ อ่าซึ่งอ่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะครับก็อ่าบันไดขึ้นอะไรก็ยังไม่มีนะครับ ก็พอดีอ่าช่วงหลังก็มีอ่าพระสงฆ์นะครับอ่าท่านอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อ่าท่านนิมิตเห็นว่าอ่าสถานที่ตรงนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อ่าที่หนึ่ง อ่าท่านก็เลย มาจากกรุงเทพนะครับก็มาถามผมที่บ้าน ผมก็เลยบอกว่ามีอ่าอยู่จุดหนึ่งตรงนี้ อ่าผมก็เลยพาท่านมาตอนนั้น พอท่านมาเห็นปุ๊บก็ท่านก็บอกเลยว่าใช่นี่แหละ อ่าเป็นอ่าสถานที่ที่ท่านนิมิตเห็น อ่าว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับท่านก็ อ่าขึ้นมา อ่าทำพิธีของท่านนะครับทาง อ่าเกี่ยวกับอ่าพุทธศาสนานะครับ อ่าต่อมานะครับก็อ่ามีพระอ่าที่อาศัย อ่าอยู่ในกรุงเทพเช่นกันนะครับอ่าพระมหาเขตนะครับท่านก็ อ่าจัดทำพระป่านะครับอ่าได้นำพระองค์ดำนะครับมาประดิษฐานตรงนี้ นะครับ อ่า ท่านเองตอนนั้นท่านยังไม่ได้มาอยู่ที่ ตำบลตะตุ่มนะครับท่านอยู่ที่กรุงเทพก็ พาหลายท่านนะครับมา ทอดพระป่านะครับนำพระองค์ดำมา แล้วก็ มีการ ทำพระป่านะครับทำบันไดขึ้น นะครับสถานที่ตรงนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีท่านผู้ใจบุญนะครับ อยากจะสร้าง ศาลา ตรงนี้ด้วยนะครับท่านก็ รวบรวมนะครับสมทบทุนนะครับเพื่อ มาสร้างศาลาแห่งนี้นะครับตรงนี้ก็ ศาลาที่ท่าน ได้ สละทรัพย์ของท่านมาทำบุญก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตามที่หลายท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ยังขาดอยู่ก็คือเรื่อง ทางขึ้นคือคือบันไดนะครับก็ยังไม่มีกันศาสตร์นะครับท่านก็ อยากจะสร้างตรงนี้ด้วยก็ผมเองก็ขอ เรียนท่านผู้ใจบุญด้วยนะครับท่านที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่จะมาร่วม สร้าง กันศาสตร์ทางบันไดนะครับขึ้น มากราบไหว้พระองค์ดำนะครับก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับครับก็ขอบคุณมากครับผม ครับผมก็เกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทนะครับซึ่งเป็นสถานที่ ผมเองก็ไม่ทราบว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับแต่ปู่ย่าตายายนั้นผมบอกว่าตรงนี้ก็คือมีรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นรอยพุทธบาทที่แปลกจากหลายๆที่นะครับ หลายๆที่จะเป็นรอยเท้าที่ยุบลงไปนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นรอยเท้าที่นูนขึ้นมานะครับ ซึ่งรอยเท้าส่วนมากจะมีข้างเดียวแต่ตรงนี้จะมีสองข้าง ทั้งซ้ายขวาและก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือรอยไม้เท้านะครับที่ อยู่ด้านด้านซ้าย นะครับ ถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับเป็นภาษาหมู่บ้านเนี่ยภาษาเขมรก็เรียกว่าทมอเกือกก็คือหมายถึงว่า รอยเกือกแก้วนะครับไม่ใช่รอยเท้าเป็นนิ้วเท้าแต่เป็นรอยเกือกแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสถานที่ตรงนี้จะไม่เหมือนหลายๆที่ นะครับเป็นรอยเกือกแก้วที่นูนขึ้นมานะครับแล้วก็มีทางซ้ายขวาแล้วก็มีรอยไม้เท้าด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ ถ้าวันนั้นคือขึ้นมาอ่าทำเมื่อวานเนาะ
ครับผม
ขึ้นมาทำอะไรนะ
ปูกระเบื้องครับ
พื้นพื้นปูกระเบื้อง
ครับ
แล้วยังไงนะคะ
ปูกระเบื้องผมก็แปลกนะครับก็ทำงานไปเรื่อยๆเพราะเพราะไม่รู้ยังไงนะผมผมก็ดูฝ่ามือปรากฏว่าในฝ่ามือน่ะเห็นเลขขึ้นมาเป็นสีแดงเนี่ย หนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบว่ามันขึ้นมาได้ยังไง นะครับ
หนึ่งเจ็ดนะคะ
ขึ้นใน ครับขึ้นในฝ่ามือเลยครับสีแดงเลยครับ
ฝันแม่นมากฝันว่าเด็กมาบอกเลข
มาบอก
ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเดียวนะครับตรงๆสองงวดแล้วครับ
ค่ะ เท่ากับได้มาสองงวดแล้วเนาะ ห้าหกกับ
ห้าหกกับสองเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสองครับ
โอ้ย
ตรงๆเลยครับ
สุดยอด
ห้าหกก็ตรงๆตัวเดียว
ท่านคงน่าจะแบบให้ท่านผู้ชมแหละเนาะ <laughs> ให้คนที่ขึ้นมาสร้างให้คนขึ้นมาสร้างให้ผู้ใหญ่เนาะ
ครับอาจจะเป็น บุญกุศลที่เราได้มาสร้างตรงนี้นะครับ
ค่ะได้ขึ้นมาช่วยมาจัดการทั้งหมดได้บุญจริงๆ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเหมือนงูไหมคะ เหมือนงูนอนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะ ก็เหลือกันศาสตร์บันไดขึ้นนะคะ ทางขึ้น ก็ตอนนี้ทำกันศาสตร์ออกมาแล้วนะคะ กันพระองค์ดำนะคะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ เหลือกันศาสตร์ทางขึ้นนะคะ ผู้โชคดีนะคะ ถวายหมูเป็นตัวเนินสี่ร้อยนะคะ ธรรมชาติสวยงาม ก็เป็นความเชื่อนะคะ หากท่านใดขึ้นมานะคะ ก็จะนำไม้นะคะ มาค้ำยันนะคะ เป็นความเชื่อ
นี่ไงแกต่อยมาไฟเลย
เอามีหม้อไฟด้วยเหรอ
นี่นั่นไง อร่อย
เหรอ
นั่นไงนั่นไง
อุ้ยมีแอ่งน้ำเหรอตรงนี้
อืม
อู้อู้ให้หวยแล้วมั้งนี่ เลขอะไรนี่ เลขอะไรนี่
คิดไป
หืม อู้ไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะ ข้างหลัง พอดีพี่ท่านเขามาเก็บ เก็บมาไฟ ก็เลยเดินตามมา โอ้ จอมปลวกใหญ่ จอมปลวกใหญ่นะคะ นอน นอนอะไรนี่ จอมปลวกต้นเนินสี่ร้อยนะคะ จอมปลวกนะคะ ใหญ่มากเลย ตรงหินเนินสี่ร้อย เอาเด้อท่านผู้ชมเผื่อได้โชคเผื่อเห็น ผู้ใจบุญนะคะ จะโชคดีเด้อท่านผู้ชมดูกันเอา อุ้ย พี่จริงๆเหรอเนี่ย
<laughs>
อ้าวใครโกหก
อ้าวก็ ก็พี่เก็บอยู่
มาเก็บมาไฟ
เก็บมาไฟ
อุ้ยลูกใหญ่มาก
อย่า
อร่อย
อูก็ว่าพี่เขาไปทำอะไรแอดทำให้แอดมินได้เห็นมุมนี้สวยมากมาไฟมาไฟ
<laughs>
<laughs> ธรรมชาติ
อ้าวชิม
นี่อันอันที่
สร้างสรรค์
ชิม
สุกๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันไม่ค่อยสุกครับ
อืม
เนี่ยแหละทั้งสองท่านแต่ท่านไม่ให้ถ่ายภาพเนาะ
<laughs>
ผู้โชคดีนะคะ
ครับครับ
ถูกตลอดไก่เป็นของท่านทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> โชคดีกันตลอด
<laughs> ก็พอได้ใช้บ้างครับ
ยิ่งมาสร้างนี่ยิ่งถูกหวยเลยนี่
อืม ใช่